ค่ะคลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่นาแปลงสวยเป็นที่นาที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกด้วยนะคะมีด้านหน้านะคะอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะเป็นถนนหินคุกนะคะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านซินนะคะหมู่ที่สองตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะค่ะคลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่นาแปลงสวยนะคะเป็นที่นาที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นที่นาที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกด้วยนะคะมีด้านหน้านะคะอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะเป็นถนนหินคุกนะคะปัจจุบันนะคะก็มีความกว้างของถนนหน้าแปลงเนี่ยอยู่ที่ห้าเมตรเลยนะคะกำลังจะมีโครงการทำเป็นถนนคอนกรีตแล้วด้วยนะคะก็อยู่ห่างจากถนนคอนกรีตมาก็เพียงแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านซินนะคะหมู่ที่สองตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้เราก็จะพามาชมที่นาแปลงสวยนะคะเป็นที่ นาที่ มีรูปแปลงนะคะสวยงามนะคะอยู่ต่ำกว่าระดับถนนสาธารณะก็ไม่ลึกมากนะคะก็ประมาณสามสิบเซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะต่ำกว่าถนนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะมีด้านหน้านะคะอยู่ติดกับถนนสาธารณะตรงนี้นะคะเป็นถนนหินคุกเนี่ยมีหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งร้อย สามสิบ เมตรนะคะ หันหน้ามาทาง ทิศเหนือนะคะ และมีความลึกความยาวนะคะ จาก ด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงทางฝั่งทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้นะคะทางทิศตะวันออกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ เป็นที่ดินที่มีรูปแปลงสวยงามนะคะ เราสามารถที่จะเห็นรูปแปลงได้จากภาพมุมสูงนะคะ เป็นที่นาแปลงสวยนะคะ ก็เป็นนาเนี่ยทั้งหมด สองล็อกด้วยกันนะคะ ก็ มีเนื้อที่นะคะ ก็อยู่ที่ สิบไร่กับ เจ็ดสิบสอง ตารางวานะคะ เจ้าของเนี่ยขายยกแปลงไม่แพงเลยนะคะสำหรับที่นาแปลงสวยๆแปลงนี้นะคะ ขายยกแปลงราคาไร่ละเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ บริเวณรอบๆแปลงของเรานะคะ ก็จะเป็นที่นาซะส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่อยู่ระหว่างสองหมู่บ้านนะคะ ของเรานะคะจะอยู่ระหว่างบ้านซินนะคะ ถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็สามารถไปยังบ้านหนองตาลได้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไปยังบ้านหนองตาลอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ห่างมาจากบ้านซินก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ก็เป็นที่ดินที่อยู่ระหว่างสองหมู่บ้านนะคะ ก็ ถนนด้านหน้าเนี่ยก็เป็นถนนที่จะมีโครงการทำเป็นถนนคอนกรีตมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ห่างคอนกรีตก็จะอยู่ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นที่นาที่มีดินดีนะคะ ลักษณะของดินก็จะเป็น ดินเหนียวนะคะ บนดินร่วนหน่อยๆนะคะ ก็เป็นนาน้ำฝนนะคะ ไม่ลึกมากนะคะ อยู่ต่ำกว่าระดับ ถนนสาธารณะประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะให้เห็น เป็นข้าวนะคะ นาข้าวเป็นข้าวหอมมะลินะคะ ที่เจ้าของได้ทำนาเอาไว้นะคะ ก็ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ รวงเนี่ยค่อนข้างจะมีออกสีเป็นเหลืองๆแล้วนะคะ ได้ผลผลิตดีมากๆเลยนะคะและพื้นที่ของเรานะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเสมอนะคะ ก็เป็นที่นาที่เสมอๆนะคะ รูปแปลงเนี่ยสวยงาม ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหา ที่ดินที่จะไว้สำหรับทำเป็นโคกหนองนานะคะจะมาทำเกษตรผสมผสานนะคะ จะมาซื้อเก็บเอาไว้เป็นทรัพย์สมบัตินะคะทำบ้านสวนเนี่ยตรงนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เนื่องจาก ทางเข้าออกสะดวกนะคะ และบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศดีด้วยนะคะ เป็นที่โล่งๆ เนื้อที่นี่ก็พอเหมาะเลยนะคะ สิบไร่เจ็ดสิบสองตารางวานะคะ ราคาขายนะคะ แล้วก็ตั้งราคาขายไว้ถูกด้วยนะคะ ขายยกแปลงนะคะไร่ละเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ เป็นราคาที่ไม่แพงนะคะ อยู่ ห่างจากวัดและโรงเรียนนะคะ วัดบ้านซินนะคะ โรงเรียน ซินหนองขวาวเนี่ยมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากอบต.
ค้างพลูมาเนี่ยก็ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ส่วนที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะคะก็จะอยู่ห่างจากเราไปประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะจะเดินทางไปยังตลาดสดโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้านะคะหรือจะไปติดต่อกับธนาคารหน่วยงานราชการเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงนะคะก็อยู่ห่างจากเราไปเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีประวัติน้ำท่วมด้วยนะคะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เมตรค่ะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ไม่ไกลมากนะคะ สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะและอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะใครที่ สนใจนะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดนะคะแอดไลน์มาสอบถามขอดูเอกสารของที่ดินได้นะคะ รายละเอียดต่างๆก็ติดต่อทาง ไลน์แอดของเรามาได้นะคะ ไลน์ก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้า นะคะหรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะคะค่ะสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะคะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ